สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนดีใจด้วย บัตรคนจน สัปดาห์นี้เงินเข้าสี่เด้ง สามเด้งกดเงินสดได้ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มีข่าวดีสำหรับท่านผู้ที่มีบัตรคนจนนะครับ โดยเฉพาะสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะครับ จะมีเงินเข้าถึง สี่ เด้ง ข่าวนี้มาจากเดอะบางกอกอินไซด์นะครับ เช็คลิสต์สัปดาห์นี้บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับความช่วยเหลือ สี่ เด้ง รวมเยียวยาเราชนะงวดใหม่ หนึ่งพัน บาท ชวนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน มาเช็คลิสต์ความช่วยเหลือกันหน่อย เพราะในสัปดาห์นี้จะมีความช่วยเหลือโอนเข้าบัตรทั้งหมด สี่ รายการ ซึ่งรวมถึงโครงการเราชนะเฟสที่สอง ซึ่งจะเริ่มจ่ายเยียวยางวดใหม่จำนวน หนึ่งพัน บาท สัปดาห์นี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับอะไรบ้าง ในสัปดาห์นี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับความช่วยเหลือในรอบเดือนพฤษภาคมอีก สี่ รายการ ซึ่งรวมถึงเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จากโครงการเราชนะเฟสที่สอง สำหรับตารางการโอนความช่วยเหลือในสัปดาห์นี้เป็นดังนี้ นี่นะครับ สัปดาห์นี้ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม มีทั้งหมด สี่ รายการนะครับ คือวันอังคาร แล้วก็วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์นะครับ นี่นะครับ เริ่มวันอังคารที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง รายการ ก็คือค่าน้ำประปาฟรี หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ก็คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ หนึ่งร้อย บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เมื่อบิลค่าน้ำมา ผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสดให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสามารถนำบัตรมากดเป็นเงินสดใช้ได้เลย เด้งที่สองนะครับ ก็คือค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ก็คือครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ สองร้อยสามสิบ บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามา ผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสดให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสามารถนำบัตรมากดเป็นเงินสดใช้ได้เลย ท่านที่จะได้วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ทั้งค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟ หมายความว่าเดือนที่แล้วท่านต้องทำตามเงื่อนไขนะครับ ไม่ใช่เดือนนี้นะครับ ถ้าท่านเข้าเงื่อนไขในเดือนนี้ ท่านก็จะได้เงินในเดือนหน้า ถ้าจะรับในวันที่ สิบแปด พฤษภาของเดือนนี้นะครับ มันจะเป็นบิลของเดือนที่แล้ว เป็นการใช้ไฟฟ้ากับใช้น้ำของเดือนที่แล้วนะครับ หลายท่านตรงนี้ไม่เข้าใจนะครับ เด้งที่สามก็คือในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่ง รายการ โครงการเราชนะเฟสสอง จ่ายเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะเฟสที่สอง เป็นงวดแรกจำนวน หนึ่งพัน บาท โดยวงเงินดังกล่าวไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ แต่สามารถนำไปรูดหรือสแกนซื้อสินค้ากับร้านค้าที่กำหนดได้ จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงเงินนี้ก็เหมือนกับวงเงินของวันที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ สองร้อย กับ สามร้อย บาท ท่านต้องเอาไปรูดปื้นนะครับ จะเอาไปกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ ร้านค้าที่ใช้ได้นอกจากร้านธงฟ้าแล้วก็ยังขยายไปรวมถึงร้านค้าคนละครึ่ง แล้วก็ร้านค้าเราชนะด้วยนะครับ สามารถใช้ร่วมกับร้านค้าที่มีแอปถุงเงินได้แล้วนะครับ ส่วนเด้งสุดท้ายนะครับ เด้งที่สี่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนหนึ่งรายการ เป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อย บาท ผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน จากเดิมที่เคยได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือนทุกวันที่ สิบ ของเดือน รวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน ก็คือเดิมที่จะได้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ แปดร้อย บาทของวันที่ ยี่สิบสอง นี้ก็คือเงินที่เพิ่มมานะครับ สองร้อย บาท โดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าในเดือนต่อๆไปประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน โดยมาตรการนี้จะมีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ในส่วนผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แม้จะไม่มีบัตรคนจนก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนเช่นเดียวกัน ในส่วนผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด นะครับ จะไม่ได้เงินเพิ่ม สองร้อย บาทเข้ามาในบัตรคนจนนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้เขาไม่มีบัตรคนจนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เงิน สองร้อย ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะไปเพิ่มในส่วนที่ได้รับเดิมนะครับ แปดร้อย ก็จะเป็น หนึ่งพัน บาท เรียกว่าสะดวกกว่ากลุ่มอื่นๆอีกนะครับ ส่วนท่านผู้พิการที่อายุเกิน สิบแปด แล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีบัตรคนจน กลุ่มนี้ยังได้ แปดร้อย บาทอย่างเดิมนะครับ ยังไม่มี top up เพิ่มมานะครับ คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับ ก็จะได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาท เป็น หนึ่งพัน บาททุกกลุ่มนะครับ จะได้หมดปัญหาการแบ่งแยกเป็น สอง มาตรฐานนะครับ กลางความช่วยเหลือเราชนะเฟสสอง สำหรับโครงการเราชนะเฟสที่สองนั้นจะจ่ายเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จำนวน สอง งวด งวดละ หนึ่งพัน บาท ให้กับประชาชนที่ผ่านหลักเกณฑ์ ตามที่กระทรวงการคลังกำหนด โดยนอกจากผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน จะได้รับวงเงินเยียวยาเราชนะแล้ว ก็ยังมีกลุ่มอื่นๆที่ได้รับเงินเยียวยาด้วย และมีตารางการโอนเงินที่แตกต่างกันดังนี้ โครงการเราชนะกลุ่มแอปพลิเคชันเป๋าตัง สำหรับโครงการเราชนะกลุ่มแอปพลิเคชันเป๋าตัง ก็คือกลุ่มเราชนะกลุ่มสองกับกลุ่มสามนั่นเองนะครับ กลุ่มสอง กลุ่มคนละครึ่ง กลุ่มสาม กลุ่มที่ไม่มีข้อมูลในระบบนะครับ หรือเรียกว่ากลุ่มที่ต้องลงทะเบียน จะได้รับงวดที่หนึ่งในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จำนวน หนึ่งพัน บาท ในสัปดาห์นี้นะครับ เรียกได้ว่าจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับเงินเราชนะเฟสสองนะครับ แล้วก็งวดที่สอง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท คืองวดที่เหลือ โครงการเราชนะกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ที่ท่านได้รับในสัปดาห์นี้นะครับ งวดที่หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ งวดที่สอง คืองวดสุดท้ายนะครับ จะได้รับวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท นอกจากนี้นะครับ ยังมีโครงการเราชนะกลุ่มบัตรประชาชนนะครับ หรือบางท่านก็เรียกว่ากลุ่มเปราะบาง หรือบางท่านก็เรียกกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน หรือรัฐบาลเขาก็จะเรียกว่ากลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ กลุ่มนี้นะครับใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชน จะได้รับเงินงวดที่หนึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาท งวดที่สอง วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกจำนวน หนึ่งพัน บาท กลุ่มบัตรประชาชนนะครับ กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองบัตรนี้นะครับ จะได้รับวันเดียวกันเลย สองกลุ่มนี้โดยสภาพความยากจนไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ดีไม่ดีกลุ่มบัตรประชาชนหลายๆท่านจะจนกว่ากลุ่มบัตรคนจนอีกนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มบัตรคนจนนะครับ ก็มีสภาพเหมือนกับคำที่เขากำลังฮิตกันอยู่นะครับ ที่เรียกว่าจนทิพย์ ก็คือไม่ได้จนจริงนั่นเองนะครับ แล้วนี่ก็ยังมีกลุ่มสุดท้ายนะครับ แม้จะไม่ได้เรียกว่ามาตรการเราชนะนะครับ แต่โดยสภาพแล้วได้รับสิทธิ์เหมือนเหมือนกัน ก็คือกลุ่มมสามสิบสามเรารักกันนั่นเองนะครับ เป็นกลุ่มประกันสังคม ซึ่งกลุ่มนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่ได้เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่ง หรือท่านที่ไม่ได้เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่ง ก็จะได้รับในวันเดียวกันนะครับ ก็คือในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกสี่ หนึ่งพัน บาทแรกนะครับ แล้วก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทที่สอง ในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ส่วนนี้นะครับ มาถึงกลุ่มสุดท้ายกลุ่มผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมมาตรการเราชนะ ไม่เคยเข้าร่วมมาตรการคนละครึ่ง แล้วก็ไม่เคยเข้าร่วมมสามสิบสามอีกทั้งยังไม่มีบัตรคนจนด้วยนะครับ กลุ่มนี้ก็มีประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เราชนะ หนึ่งพัน แรกก็ไม่ได้นะครับ หนึ่งพัน ที่สองก็ไม่ได้เช่นกัน แต่เราชนะกลุ่มนี้นะครับ ถ้าเดี๋ยวเขาเปิดให้ลงทะเบียนตามมาตรการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ หรือมาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้ เจ็ดพัน บาทนะครับ กลุ่มนี้สามารถมาลงทะเบียนได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คอยติดตามข่าวสารจากช่องผมได้นะครับ กดติดตามไว้ได้เลย ถ้าเดี๋ยวมีประกาศเมื่อไหร่นะครับ ผมจะนำข่าวมาเสนอท่านผู้ชมทันทีนะครับ ว่าท่านสามารถลงทะเบียนได้แล้ว ได้วันไหนได้เมื่อไหร่นะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ